คำทำนายปี สองพันยี่สิบห้า ของนอสตราดามุสและบาบา วานก้า ความลี้ลับที่สะท้อนอนาคต สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ ThaiMyth ช่องที่พาคุณท่องโลกแห่งความลี้ลับ ประวัติศาสตร์ และเรื่องเล่าที่ฟังแล้ว ทั้งน่าสนใจและน่าคิด สำหรับหลายคลิปก่อนหน้านี้ เราคุยกันเรื่องสงคราม การทหาร และวิกฤตการณ์ระดับโลกกันมาเยอะแล้ว ถ้าจะเปรียบก็คงเหมือนดูซีรีส์สงครามที่ไม่มีตอนจบ แต่ไม่ต้องห่วงครับ วันนี้เราจะเปลี่ยนบรรยากาศ ยังไม่ได้ไปถึงโลกแฟนตาซีหรอก แต่เราจะก้าวข้ามความเป็นจริงปัจจุบันไปสู่คำถามที่ใหญ่กว่าเดิม นั่นก็คือ อนาคตปี สองพันยี่สิบห้า จะเป็นอย่างไร ปี สองพันยี่สิบสี่ เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ และคำถามสำคัญก็ตามมา ปีหน้าจะเป็นปีแห่งความหวัง หรือจะเป็นปีที่โลกต้องเผชิญกับบททดสอบอีกครั้ง คำตอบอาจซ่อนอยู่ในคำทำนายของสองหมอดูชื่อดังระดับโลก นอสตราดามุส และบาบา วานก้าสองบุคคลที่พูดถึงทีไร เราก็เหมือนได้หลุดเข้าสู่โลกที่ผสมผสานระหว่างศาสตร์และศรัทธาแบบที่ทำให้เราสงสัยว่าพวกเขามี time machine ส่วนตัวหรือเปล่า แต่ก่อนจะไปถึงคำทำนาย ลองมองดูสถานการณ์ปัจจุบันของเรากันก่อนครับ วิกฤตเศรษฐกิจยังแก้ไม่ตก ภัยธรรมชาติเพิ่มขึ้นทุกปี โรคระบาดใหม่ๆ โผล่มาเรื่อยๆ แถมสงครามใหญ่ในยูเครนก็ยังคงยืดเยื้อ ใครที่คิดว่าแค่นี้ก็หนักพอแล้ว ผมบอกเลยครับว่าปีหน้าอาจไม่ได้พักหายใจง่ายๆ เพราะคำทำนายของสองคนนี้มีหลายจุดที่สะท้อนปัญหาปัจจุบันเหมือนกระจกเลยทีเดียว ฟังมาถึงตรงนี้ ใครที่ยังคิดว่าปีหน้าอาจจะดีขึ้น ผมขอเตือนให้เตรียมใจไว้ก่อน เพราะดูจากเทรนด์โลกตอนนี้ เราอาจต้องปรับตัวกันทุกวันจนไม่มีเวลา plan วันหยุดยาวเหมือนเดิมแล้วครับ หรือไม่ก็เตรียมเผชิญกับวันหยุดยาวถาวรที่ไม่ได้ร้องขอ เอาละครับ เรามาเริ่มต้นสำรวจคำทำนายของนอสตราดามุสและบาบา วานก้าไปพร้อมกัน และลองดูว่าเราควรรับมือกับอนาคตอย่างไรดี เริ่มต้นกันที่สองผู้ทำนายระดับตำนานที่ชื่อของพวกเขากลายเป็นตำนานข้ามศตวรรษครับ คนแรก นอสตราดามุส นักพยากรณ์ชาวฝรั่งเศสจากศตวรรษที่ สิบหก ผู้โด่งดังจากหนังสือเลโพเฟซี่ที่เขียนไว้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบห้า หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เพราะมันเต็มไปด้วยคำทำนายกว่า เก้าร้อย บท ซึ่งส่วนใหญ่เขียนในรูปแบบบทกวีสี่บรรทัด หรือที่เรียกว่าคูอาเตน ทำให้การตีความคำทำนายของเขาเหมือนเล่นเกมไขปริศนาแบบไม่มีวันจบ ตัวอย่างผลงานที่โด่งดังของเขา คงหนีไม่พ้นคำทำนายเกี่ยวกับการปฏิวัติฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ที่เขาเขียนไว้ว่า คนจนจะลุกขึ้นต่อสู้กับคนรวย และปราสาทจะถูกเผา ซึ่งฟังดูแล้วเหมือนบทพรีวิวซีรีส์ดราม่า แต่ดันตรงเป๊ะกับเหตุการณ์จริงที่ชาวฝรั่งเศสลุกฮือต่อต้านชนชั้นสูง อีกตัวอย่างที่คนยังพูดถึงกันคือ การขึ้นสู่อำนาจของฮิตเลอร์ ในศตวรรษที่ ยี่สิบ ซึ่งเขาเขียนไว้ว่า จากดินแดนทางตะวันออกจะเกิดชายผู้ยิ่งใหญ่ ชื่อของเขาจะสะท้อนถึงการล่มสลายฮิตเลอร์ ที่นอสตราดามุสเขียนไว้ แม้จะไม่ได้ตรงไปกับชื่อฮิตเลอร์ แต่ก็ใกล้พอที่จะทำให้คนคิดว่าเขารู้อนาคตล่วงหน้า ถ้าจะเปรียบก็คงเหมือนดูหนังที่ spoil ตอนจบไว้ครึ่งครึ่งกลางกลาง แล้วปล่อยให้คนดูต้องคาดเดาเอาเอง แต่ที่น่าทึ่งคือ คนตีความคำทำนายเหล่านี้มักโยงกับเหตุการณ์จริงได้ทุกครั้ง จนหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่าเขาอาจมีเครื่องย้อนเวลาอยู่จริงๆ ต่อกันที่บาบา วานก้า ครับ หมอดูตาบอดชาวบัลแกเรียที่กลายเป็นที่พูดถึงไปทั่วโลก ว่ากันว่าเธอเริ่มมีญาณพิเศษตั้งแต่อายุ สิบสอง ปี หลังจากเธอรอดชีวิตจากพายุลูกใหญ่จนเกือบเอาชีวิตไม่รอด ความสามารถของเธอทำให้คนจากทั่วทุกมุมโลกเดินทางไปพบเธอเพื่อขอคำแนะนำ หนึ่งในคำทำนายที่ถูกพูดถึงมากที่สุดของเธอคือ เหตุการณ์ เก้าหนึ่งหนึ่ง ที่เธอพูดไว้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า ว่านกเหล็กคู่จะถูกโจมตี และสองพี่น้องอเมริกาจะล่มสลาย เมื่อเทียบกับเหตุการณ์จริงในปี สองพันเอ็ด ที่ตึก World Trade Center ถูกถล่มจากเครื่องบินโดยสาร หลายคนถึงกับทึ่งว่าเธอมองเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าจริงๆ อีกคำทำนายที่สะเทือนใจคือเรื่องคลื่นสึนามิในปี สองพันสี่ ที่เธอบอกว่าจะมีน้ำใหญ่เข้าทำลายชายฝั่งหลายแห่งในเอเชีย ซึ่งตรงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในมหาสมุทรอินเดีย และส่งผลกระทบต่อหลายประเทศอย่างรุนแรง ไม่เพียงแค่นั้นบาบา วานก้ายังทำนายถึงการพัฒนาทางเทคโนโลยี เช่น การที่มนุษย์จะเริ่มเดินทางไปยังอวกาศ และติดต่อกับสิ่งมีชีวิตจากนอกโลก ซึ่งนี่อาจสะท้อนถึงโครงการสำรวจอวกาศในปัจจุบันได้อย่างน่าขนลุก ถ้ามองแบบติดดินบาบา วานก้าอาจเปรียบได้กับเพื่อนที่ชอบบอกหวย แต่แทนที่จะให้เลขตรงๆ เธอเล่นทิ้งปริศนาไว้ให้เราตีความเอาเอง แบบฝันเห็นพญานาคขดอยู่เก้ารอบ แล้วสุดท้ายเราก็ไปจบที่การซื้อลอตเตอรี่ทั้งแผงเพื่อกันพลาด เมื่อเทียบกับสถานการณ์โลกในปัจจุบัน ทั้งสองคนนี้ดูเหมือนจะสะท้อนภาพปัจจุบันและอนาคตได้อย่างน่าสนใจ ทั้งสงคราม ภัยพิบัติ และวิกฤตเศรษฐกิจที่ทวีความรุนแรงขึ้น คุณคิดว่าเป็นเรื่องบังเอิญ หรือเป็นความจริงที่คนเหล่านี้มองเห็นล่วงหน้ากันแน่ เรามาเริ่มต้นกันที่คำทำนายของนอสตราดามุสครับ นักพยากรณ์ระดับตำนานที่ฝากคำพูดไว้ในหนังสือ Le Prophétie ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบหก แม้จะผ่านมาหลายร้อยปี คำทำนายของเขายังคงถูกพูดถึงอยู่เสมอ และสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นอสตราดามุสทำนายว่าโลกอาจเผชิญกับ สาม เหตุการณ์สำคัญที่ทำให้เราต้องขบคิด เหตุการณ์แรกคือ ภัยธรรมชาติครั้งใหญ่ นอสตราดามุสพูดถึงพายุและน้ำท่วมที่อาจรุนแรงขึ้นทั่วโลกจนส่งผลกระทบต่อทั้งการดำรงชีวิตและเศรษฐกิจ ถ้ามองจากปัจจุบัน ภาวะโลกร้อนและการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศกำลังส่งผลกระทบที่เห็นได้ชัดขึ้นทุกปี พายุที่ใหญ่ขึ้น น้ำท่วมที่บ่อยขึ้น เราอาจไม่ต้องรอถึงปี สองพันยี่สิบห้า ก็ได้ เพราะตอนนี้หลายพื้นที่ในโลกก็เริ่มเผชิญกับสิ่งที่เหมือนคำเตือนล่วงหน้าของเขาแล้ว พูดถึงน้ำท่วมก็อดคิดไม่ได้ครับ บางครั้งน้ำไม่ได้ท่วมแค่ถนน แต่ยังท่วมความหวังของเราด้วย โดยเฉพาะความหวังที่ว่าระบบระบายน้ำใหม่จะช่วยได้ แต่สุดท้ายก็จบด้วยการพายเรือยางในหมู่บ้านกันอยู่ดี เหตุการณ์ต่อมาคือเศรษฐกิจโลกตกต่ำ คำว่าความขาดแคลนที่เขาพูดถึงอาจสะท้อนถึงวิกฤตทรัพยากรอาหาร หรือพลังงานที่เรากำลังเริ่มเห็นเค้าลางกันแล้ว ความขัดแย้งระหว่างประเทศที่ส่งผลกระทบต่อการค้าขาย อัตราเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้น หรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่กระทบต่อการผลิตอาหาร ทั้งหมดนี้เหมือนเป็นจิ๊กซอว์ที่ประกอบกันอย่างน่ากลัว สำหรับคนไทยเรา ช่วงเศรษฐกิจตกต่ำก็เหมือนเข้าสู่โหมดชินชา เพราะอยู่กับมันมาหลายรอบแล้ว แต่ถ้าข้าวของแพงขึ้นกว่านี้อีก เราอาจต้องเปลี่ยนชีวิตจากกินข้าววันละสามมื้อเป็นกินแค่วันละมื้อกันแทน และสุดท้ายคือสงครามโลกครั้งที่สามนอสตราดามุสพูดถึงความขัดแย้งครั้งใหญ่ ซึ่งหลายคนเชื่อว่าอาจเป็นสัญญาณของสงครามโลกครั้งใหม่ เมื่อดูจากสถานการณ์ปัจจุบัน ทั้งสงครามยูเครน ความตึงเครียดในเอเชีย และการแข่งขันระหว่างมหาอำนาจ มันเหมือนกับว่าโลกกำลังเดินอยู่บนเชือกเส้นบางๆ ที่พร้อมจะขาดได้ทุกเมื่อ คำทำนายเหล่านี้ เมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งที่โลกกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้ มันทำให้เราต้องคิดหนักว่า นี่คือการเตือนล่วงหน้าหรือเปล่า และถ้าใช่ เราควรเริ่มเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง ก่อนที่คำทำนายเหล่านี้จะกลายเป็นความจริงในอนาคตอันใกล้ต่อไป เรามาดูคำพยากรณ์ของบาบา วานก้า หมอดูตาบอดจากบัลแกเรียกันครับ เธอเป็นอีกหนึ่งคนที่คำทำนายเต็มไปด้วยความน่าทึ่ง และในปี สองพันยี่สิบห้า บาบา วานก้าได้ฝากคำพยากรณ์ที่น่าคิดไว้หลายเรื่อง ซึ่งเมื่อมองจากปัจจุบันแล้ว ก็ต้องบอกว่ามีหลายจุดที่ชวนให้ขนลุกเหมือนกัน คำทำนายแรกคือ สงครามใหญ่ในยุโรป เธอเชื่อว่ายุโรปอาจเผชิญกับความสูญเสียครั้งใหญ่จากสงคราม หากมองจากสถานการณ์ปัจจุบัน ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนที่ยืดเยื้อมาหลายปี รวมถึงความตึงเครียดที่เพิ่มขึ้นในภูมิภาคนี้ มันเหมือนกับเชื้อไฟที่รอการปะทุ ความหวังเดียวของเราตอนนี้อาจเป็นแค่การภาวนาว่าผู้นำโลกจะไม่เพิ่มน้ำมันเข้าไปในกองไฟนี้อีก พูดถึงสงคราม หลายคนอาจคิดว่าไกลตัว บางทีก็ต้องเตรียมพร้อมไว้บ้าง เพราะเราเองก็มีเพื่อนบ้านที่เป็นประเด็นกันตลอดครับ ไม่รู้วันดีคืนดีเมื่อไหร่ จะอยากได้พื้นที่แผ่นดินของเราอีก คำทำนายต่อมาคือ การติดต่อกับสิ่งมีชีวิตจากต่างดาว อันนี้ฟังดูเหมือนหนังไซไฟ แต่ถ้าเราย้อนกลับมาดูเหตุการณ์จริงในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ก็ต้องยอมรับว่ามีหลายเรื่องที่ทำให้เราฉุกคิด ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสาม มีข่าวใหญ่จากสหรัฐอเมริกาเกี่ยวกับการเปิดเผยข้อมูลเรื่อง ยู เอฟ โอ ในสภาคองเกรส โดยอดีตเจ้าหน้าที่ข่าวกรอง เดวิด การัต ออกมาบอกว่ารัฐบาลสหรัฐมีหลักฐานเกี่ยวกับวัตถุที่ไม่ได้มาจากโลก และแม้แต่วัตถุที่มาจากสิ่งมีชีวิตต่างดาว แถมยังพูดชัดว่าพวกเขาไม่ใช่มนุษย์แน่นอน เรื่องนี้ถึงกับเป็นประเด็นใหญ่ในสื่อทั่วโลก ไม่เพียงแค่นั้น ยังมีเหตุการณ์ในปี สองพันยี่สิบ ที่รัฐบาลสหรัฐปล่อยคลิปวิดีโอจากกองทัพเรือที่แสดงภาพของวัตถุบินลึกลับที่เคลื่อนไหวด้วยความเร็วสูง และไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเทคโนโลยีของมนุษย์ในปัจจุบัน หรือกรณีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่มีนักบินหลายคนในอังกฤษ รายงานเห็นวัตถุแปลกๆลอยอยู่ใกล้ เหตุการณ์เหล่านี้ทำให้คำทำนายของบาบา วานก้าไม่ได้ดูไกลตัวอย่างที่เราคิด แต่สำหรับคนไทย ถ้าปีหน้าเราติดต่อกับมนุษย์ต่างดาวได้จริง ผมว่าเราคงไม่ได้ถามว่าโลกของคุณหน้าตาเป็นยังไง แต่คงถามว่าต่างดาวมีคนละครึ่งไหมครับ หรือไม่ก็ขอให้เขาส่งเทคโนโลยีลดค่าไฟมาให้ด่วนๆ คำทำนายสุดท้ายคือ น้ำแข็งขั้วโลกละลาย บาบา วานก้าเตือนว่าน้ำแข็งที่ละลายอย่างรวดเร็วจะเพิ่มระดับน้ำทะเลและทำลายพื้นที่ชายฝั่ง ถ้ามองจากข้อมูลตอนนี้ ระดับน้ำทะเลที่เพิ่มสูงขึ้น เริ่มส่งผลกระทบต่อหลายประเทศทั่วโลกแล้ว ไม่ว่าจะเป็นหมู่เกาะที่ใกล้จมหายไป หรือเมืองชายฝั่งที่ต้องสร้างเขื่อนกั้นน้ำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่สำหรับคนกรุงเทพ เรื่องน้ำท่วมคงไม่ใช่เรื่องใหม่ เพราะแค่ฝนตก สิบห้า นาที เราก็แทบจะได้เปลี่ยนบ้านเป็นเรือนแพแล้ว ไม่ต้องรอให้น้ำทะเลเพิ่มระดับหรอก เพราะแค่นี้เราก็ซ้อมพายเรือในซอยกันเป็นประจำอยู่แล้ว คำพยากรณ์เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นสงคราม การเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี หรือภัยธรรมชาติ มันสะท้อนถึงความเปลี่ยนแปลงของโลกที่เราอาจเริ่มเห็นกันแล้วในปัจจุบัน และคำถามสำคัญคือ เราจะทำอะไรได้บ้าง เพื่อเตรียมตัวและลดผลกระทบจากสิ่งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต เมื่อเรานำคำพยากรณ์ของนอสตราดามุสและบาบา วานก้ามาเปรียบเทียบกัน ต้องบอกเลยครับว่ามีมีหลายจุดที่ตรงกันอย่างน่าประหลาดใจ และสิ่งที่น่าขนลุกไปกว่านั้นคือคำทำนายเหล่านี้ดูเหมือนจะเชื่อมโยงกับสถานการณ์โลกในปัจจุบันได้อย่างชัดเจน เรามาวิเคราะห์กันทีละประเด็นครับ เริ่มที่สงครามระดับโลก ทั้งนอสตราดามุสและบาบา วานก้าต่างพูดถึงความขัดแย้งครั้งใหญ่ที่อาจนำไปสู่สงคราม นอสตราดามุสบอกว่าโลกอาจเผชิญสงครามใหญ่ ในขณะที่บาบา วานก้าระบุชัดว่าสงครามจะเกิดในยุโรป ซึ่งถ้ามองจากสถานการณ์ปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนที่ยังไม่มีทีท่าว่าจะยุติ หรือความตึงเครียดในตะวันออกกลาง ล้วนเป็นเหมือนระเบิดเวลาที่พร้อมจะปะทุได้ทุกเมื่อ สำหรับคนไทยอย่างเรา สงครามระดับโลกอาจดูไกลตัว แต่สงครามในตลาดสดนี่สิ ดูใกล้กว่ามาก ลองนึกภาพตอนแย่งซื้อไข่ตอนวิกฤตโรคระบาดสิครับ ไม่ได้ต้องการแค่ไข่ แต่บางทีต้องการชัยชนะด้วย ถัดมาภัยธรรมชาติและการเปลี่ยนแปลงของโลก นอสตราดามุสทำนายถึงพายุและน้ำท่วม ในขณะที่บาบา วานก้าเตือนเรื่องน้ำแข็งขั้วโลกละลาย ซึ่งทั้งสองเรื่องนี้สะท้อนถึงผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่ชัดเจนขึ้นทุกวัน เราเห็นได้จากพายุที่รุนแรงขึ้น น้ำท่วมขังในเมืองใหญ่ และระดับน้ำทะเลที่เพิ่มขึ้น ทุกอย่างดูเหมือนจะเร่งความเร็วราวกับโลกกำลังทดลอง แผน fast forward ของปัญหาเหล่านี้ ส่วนในกรุงเทพคงไม่ต้องรอภัยธรรมชาติระดับโลก เพราะแค่ฝนตกเกิน ยี่สิบ นาที เราก็พร้อมจะพายเรือออกจากบ้านกันแล้ว บางทีอาจต้องเปลี่ยนชื่อถนนราชดำเนินกลาง เป็นคลองราชดำเนินกลางแทน และสุดท้ายคือวิกฤตทรัพยากร นอสตราดามุสบอกถึงความขาดแคลน ในขณะที่บาบา วานก้าพูดถึงภัยธรรมชาติ ทั้งสองเรื่องอาจเชื่อมโยงกับวิกฤตเศรษฐกิจที่โลกกำลังเผชิญในปัจจุบัน เมื่อเรามองไปรอบตัว หลายประเทศต้องเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนอาหาร ราคาสินค้าเกษตรพุ่งสูง และภาวะเงินเฟ้อที่เหมือนจะไม่มีวันหยุดพัก เรื่องเหล่านี้ทำให้เราต้องตระหนักว่าการดูแลทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพอาจไม่ใช่แค่เรื่องทางเลือก แต่เป็นเรื่องความจำเป็น คนไทยอย่างเราก็มีวิธีรับมือกับวิกฤตทรัพยากรแบบง่ายๆ ครับ นั่นคือ กินอะไรก็ได้ที่ไม่ต้องใช้แก๊ส เพราะเดี๋ยวนี้แค่ค่าแก๊สอย่างเดียวก็กินเงินเดือนเราไปครึ่งแล้ว คำทำนายเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นสงคราม ภัยธรรมชาติ หรือวิกฤตทรัพยากร อาจไม่ใช่แค่เรื่องบังเอิญ แต่มันสะท้อนถึงปัญหาใหญ่ที่โลกกำลังเผชิญ หากไม่มีการแก้ไขอย่างจริงจังในตอนนี้ อนาคตเราอาจไม่ได้ถามแค่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่จะเป็นเราจะรับมืออย่างไรเมื่อมันมาถึงมากกว่า ท้ายที่สุดแล้วคำทำนายของนอสตราดามุสและบาบา วานก้าอาจไม่ได้เป็นคำตอบที่ชัดเจนว่าปี สองพันยี่สิบห้า จะนำพาเราไปสู่ทิศทางใด แต่มันเป็นเหมือนกระจกสะท้อนภาพที่เราอาจมองข้ามไป ทั้งสงครามที่คุกรุ่น ภัยธรรมชาติที่รุนแรงขึ้น และวิกฤตทรัพยากรที่ใกล้ตัวเรามากกว่าที่คิด คำถามสำคัญคือ เรากำลังเดินหน้าไปในทิศทางไหน และเราจะทำอย่างไร เพื่อให้อนาคตของโลกไม่เลวร้ายอย่างที่พวกเขาได้ทำนายไว้ บางทีคำทำนายเหล่านี้ก็เหมือนข้อความในไลน์กลุ่มญาติที่ส่งมาเตือนให้ระวังอันตราย มีทั้งส่วนที่จริง และส่วนที่เราต้องใช้วิจารณญาณ แต่ไม่ว่ามันจะจริงแค่ไหน สิ่งที่เราทำได้คือการปรับตัวเตรียมพร้อม และเปลี่ยนแปลงเพื่ออนาคตที่ดีกว่า ถ้าคิดแบบคนไทย บางคนอาจบอกว่า เดี๋ยวก็ซ่อมโลกใหม่หลังน้ำท่วม หรือรอให้สงครามจบก่อนแล้วค่อยตั้งตัว แต่มุกนี้ใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วครับ เพราะโลกเราอาจไม่ได้มีปุ่มรีสตาร์ทเหมือนเกมมือถือ แล้วคุณล่ะ คิดว่าคำทำนายเหล่านี้คือสัญญาณเตือนให้เราปรับตัว หรือเป็นเพียงเรื่องลี้ลับที่เล่าต่อกันมา มาร่วมกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในคอมเมนต์ด้านล่าง และถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง ThaiMyth เพื่อไม่พลาดเรื่องราวลึกลับที่น่าสนใจในครั้งต่อไปครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ